สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชายขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์นะคะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดี ยินดีครับผม
ค่ะพี่กิ๊ฟคะวันนี้มาตรวจตัวภาพยนตร์ Pacific Rim ซึ่งโอ้โห เป็นแบบฟอร์มยักษ์มาก
ครับเป็นบล็อกบัสเตอร์มากๆ แล้วก็เป็นหนังที่เขาคือเขาบอกว่าเขาเตรียมการมา
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีครับพี่แจ๊คเริ่มแล้วก็ถ่ายทั้งหมดมา สาม ปี แล้วก็เป็นหนังที่
ค่ะ
คือเป็นหนังที่โอ้โหกว่าจะได้ทำนี่นานมากครับผมก็เป็นหนังที่เจ๋งมาก แล้วก็ออกมาได้ ดู trailer ก็ออกมาสนุกมากครับแล้วอยากดูมากเลยครับตอนนี้
เป็นเป็นผู้ชายนี่ชอบชอบเอ่อส่วนไหนของหนังเรื่องนี้คะหุ่นยนต์หรือว่าการต่อสู้หรือ
การต่อสู้ครับคือหุ่นยนต์เราเห็นมาเยอะแล้วครับ
ค่ะ
แต่คือมันเป็นหุ่นยนต์การต่อสู้ที่มีทั้งคนและหุ่นยนต์ไปเกี่ยวข้องเป็นเป็นเป็นหนึ่งเลยรวมเป็นหนึ่งแล้วก็มันมีแง่คิดหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างคนนู้นคนนี้ความสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอะไรอย่างคนอย่างผมก็ชอบ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ได้ใส่ชุดอวกาศมาโชว์ด้วยเนาะเป็นไงบ้างคะ
ครับวันนี้ได้เป็นวันนี้ได้เป็นพระเอกหนังฮอลลีวูดครับผม <laughs> ดีใจครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ ดีใจแล้วก็ดีใจที่เราได้มานำเสนอโชว์เล็กๆน้อยๆถึงแม้จะไม่ได้เป็นตัวเต็มหรือว่าจะไม่ได้ ไปถ่ายหนังกับเขาจริงๆแต่เราก็ดีใจที่เราที่ทางผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้เราให้เราได้มานำเสนอพร้อมกับพี่น้ำตาลวันนี้
ต้องเรียกพี่น้ำตาลเนาะ
พี่น้ำตาลใช่ไหมครับ
พี่น้ำตาล
โอเคพี่น้ำตาล น่าจะใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มาเปิดตัว Pacific Rim จริงๆมีอีกชุดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ชุดอวกาศเลย
ถูกต้องก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะเราปัจจุชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้เรามาใส่เรารู้สึกแบบเฮ้ยดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวหนังเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะชอบไหมคะ
ชอบค่ะเป็นส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบดูหนังแบบแนวแอคชั่นบูบูอย่างนี้แล้วก็มาเจอแบบเอ่อแบบแนวไซไฟอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นอยากเห็น
ชอบต่อสู้
ใช่ค่ะ
ค่ะชอบอะไรคะใน Pacific Rim หุ่นยนต์สัตว์ประหลาด
ตาล ใช่ชอบทุกอย่างเลยชอบเออเรารู้สึกว่าทุกทีต้องคิดว่าสัตว์ประหลาดมันต้องมาจากต่างดาวสัตว์ประหลาดจะต้องมาจากนู่นนี่แต่แบบครั้งนี้สัตว์ประหลาดมาจากแกนโลกมาจากแปซิฟิกมาจากมาจากอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยสนุก
เป็นจริงได้เนาะ
ใช่แล้วเราอยากเห็นแบบวิวัฒนาการของของหนังอะไรเงี้ยค่ะแนวไซไฟว่าจะเป็นยังไง
ค่ะที่สำคัญวันนี้ได้ร่วมงานกับเจมมาด้วยไหมคะคุณชายรณพี
ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานกับน้องเจมมาน้องหรือเปล่าน่าจะน้อง
เนาะเออใช่เขาเรียกน้ำยี่สิบ
ยี่สิบน้องแน่นอนค่ะ
กำลังถกเถียงกันแล้ว
ใช่ ค่ะก็อ๋อน้องน่ารักค่ะก็เพิ่งมาร่วมงานเป็นครั้งแรกก็รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะ อืม
ตื่นเต้นได้ร่วมงานกับคุณชาย
ได้ติดตามรณพีเป็นไงบ้าง
ติดตามค่ะชอบหล่อแล้วเรื่องนี้เนี่ยเอาแนวดราม่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าโอเคเลยแล้วก็สนุกสนาน
ค่ะแต่รจนาชไหนของพี่ก็ฮอตนะ
<laughs> ก็
เป็นไงคนยังทักอยู่ไหมคะ
ก็ยังยังทักอยู่ค่ะก็ข้องใจเหมือนกันชื่อยาวแต่ไม่มีใครเลือกไม่มีใครเรียกชื่อจริงเลยเรียกแต่รจนาชไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคคนติดกระแสละครค่ะ
ค่ะแล้วชไหนล่ะคะ
ชไหนล่ะคะพี่
ใช่บอกว่าช่วงนี้ละครงานเยอะมากยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไปถ่ายละครเรื่องดาวเคียงเดือนค่ะแล้วก็ตอนนี้คิวละครเจ็ดวันเลยค่ะดาวเคียงเดือนแล้วก็เรือนริษยา
ค่ะชอบแนวไหนมากกันคะ
ก็ถ้าถามจริงๆเราก็ชอบดาวเคียงเดือนเพราะแบบดูแนวออกแนว comedy โรแมนติกอะไรเงี้ยค่ะ romantic comedy แล้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับตัวเรามากกว่าแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรือนริษยาก็เป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถเพราะว่าออกแนวดราม่าเข้มข้นอีกละ
ค่ะหันซ้ายก็เคนหันขวาก็พี่ปอ
ค่ะใช่
ค่ะชอบแบบประทับใจตรงไหนคะ
ความจริงแล้วทั้งสองคนนี้มีอะไรที่คล้ายๆกันมากคือขี้เล่นขี้อำขี้แกล้งทุกอย่างน่ารักทั้งคู่ค่ะ
แต่พี่ปอติดจะไปนิดนึง
มากเลยค่ะพี่ปอ
สนิทกับพี่ปอติด
<laughs> ปอติดใช่ไหมคะ
ใหญ่นิดนึง
ใช่ค่ะก็ ก็ก็โชคดีค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับนักแสดงหลายๆท่านที่มาฝีมือค่ะ
หลายคนชอบบางตัวน้ำตาลว่าแบบฮอตเทียบเคียงนางเอกยาย่าอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
อย่าเอาหนูไปเทียบกับใครเลยค่ะเขาเป็นเอ่อซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วหนูหนูยังไม่ใช่ค่ะ
หนูก็เป็นสุภพจน์
<laughs> สุภโพสุน้ำตาล <laughs> ใช่
ค่ะก็ไม่เปรียบเทียบใครเนาะ
ค่ะไม่เปรียบเทียบค่ะ
ค่ะรุ่นเรามีใครมานางเอกรุ่นเราก็มีแก๊ง
ใช่ค่ะสุภาพบุรุษจุฑาเทพใช่ค่ะ
ค่ะสนิทใครกันบ้างคะรุ่นนี้
ยังไม่สนิทใครเลยค่ะคงเป็นเพราะว่าละครตาลไม่ไม่ได้ออกแบบแนวซีรีส์หรือว่าไม่ได้เปิดตัวพร้อมกับนักแสดงรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามามาคนเดียวในเรื่องนี้เลยแต่ว่าก็จะสนิทกับสายป่านอภิญญาเพราะว่าในเรื่องก็อายุใกล้เคียงกันคนเดียวแต่เรื่องนี้ก็จะมาเจอเพื่อนเคนแล้วค่ะจากเจอพี่เคน
ภูมินะเป็นไงนะคะมีข่าวว่านางจีบน้ำตาลด้วยจริงไหม
โอ้ยอย่าให้นางมาจีบตาลเลยค่ะไม่มีอะไรเลยเออเคนรู้จักกันมานานค่ะรู้จักกันแล้วแล้วก็เออเพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันเฉยๆค่ะ
ที่เล่นไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลายคนจะอีกอันนึงคนหลายคนจะถามเรื่องพี่ไผ่ตลอดเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็สนิทค่ะสนิทมากขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ก็ก็ถามว่ามีคนคุยก็คุยคนเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องนี้มากมายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ละครสองเรื่องแล้วไหนจะเรื่องเรียนอีกค่ะ
บางทีก็โยงไปพี่เสียอู๊ดอะไรอีก
ใช่ก็ <laughs> ก็มีคนถาม
เนาะ
ค่ะก็มีคนถามเยอะเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ตาลเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะขนาดนั้นแต่ก็เชื่อค่ะว่าพี่ไผ่เป็นคนดีทุกๆคนที่รู้จักพี่ไผ่ก็จะบอกพี่ไผ่เป็นคนดีดังนั้นตาลเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน
เรื่องของเขาก็เราไม่ทราบนะนะ
ไม่ทราบค่ะก็ติดตามข่าวสารเขาต่อไปค่ะเก็บข้อมูลไปเรื่อย
โอ้น้ำตาแล้วติดตามที่ไหนล่ะละคร
ๆละครละครดูทีวีพงทีวีพูดูข่าวก็ทรงก็สิบอะไรอย่างงี้เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะพี่
สิบด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
อะไรคนจะแซวเรื่อง เรื่องฟันเรื่องอะไรกันรู้สึกไงวะ
ใช่ก็
ตาโตโต
ก็ดีตาโตโตมีฟันกระตรงกระต่ายก็เรื่องนี้ก็คุยกับเคนเหมือนกันเคนบอกว่าเฮ้ย
เหมือนกัน
เชื่อไหมตาว่าเรื่องนี้คนจะต้องพูดถึงเรื่องนี้แน่นอนก็แน่นอนอยู่แล้วเคนเรื่องนี้เรามาฟาดฟันใส่กันทั้งเรื่องอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะหลายๆคนไปศัลยกรรมแบบนี้ไม่ได้นะคะ
จริงยูนิคมากก็ต้อง
<laughs> อันนี้มันมันมาจากธรรมชาติให้มาค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะข้างหลังจากวุ่นวุ่นวายๆจนหายหมดเลย
ใช่อะไรก็ไม่รู้อะเต็มเต็ม
ทำไม ผู้ชายนี่
น้องเขาฮอสค่ะ
รณพีเนาะ
ใช่ นาทีนี้ต้องยกให้เขาน้องเจมา
แต่ก็อย่าลืมน้ำตาลพิจักขณานะชื่อแบบเหมือนคณะผสม แซวเล่น
<laughs> เหมือนพี่ผสมคณะอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
โกรธไหม
พี่จักรีนอ่ะ
แซวเล่น
ไม่ไม่จอบจอบ
ชื่อก็แปลกอยู่ดีทำไมพี่ต้องแบบ
แต่พี่ก็จำได้ใช่ไหม
น้ำตาล เพราะมันต้องพิจักก่อนแล้วค่อยคณาไง
ใช่เลือกสักอย่างได้ไหมชีวิตนี้
ฝากแฟนๆติดตามน้ำตาลหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากละครด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ ก็ดาวเคียงเดือนแล้วก็เรือนริษยาค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีงานต่างๆอย่างนี้ก็ติดตามด้วยนะคะ
เล่นเนี่ยวันนี้ก็มา Pacific Rim ก็ฝาก
นี่นะคะ Pacific Rim นะคะ ก็เอ่อฉายวันแรกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยสื่อรอบสื่อมวลชนหลายๆคนก็ได้เห็นกันไปก่อน แล้วแค่ teaser ยังตื่นเต้นขนาดนี้ อยากให้ทุกคนไปติดตามชมนะคะ รับรองว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกและคุ้มแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำตาลอายุเท่าไหร่วะ